พอมาหนึ่งปุ๊บ
มันมัน
เจอเพื่อนคนหนึ่งไงมันแบบมันเข้ามาใหม่ ก็แบบหล่อมาก
อ่า หลงมากหลงผู้ชาย
ก็เลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ
ค่ะ
เอาทำไมต้องพูดตามอ่ะ
ขอโทษค่ะ
อ๋อขอโทษครับ ลงไหนดีครับ
อืม
ฮะอะไรพูดพูดชัดๆหน่อย
ลงไหนก็ได้ครับ
เออ ลงพีคเลยแล้วกันมันมีแต่บอทใช่ไหม
อือฮึ
หมวดนี้มีแต่บอทเหรอ
อือฮึ
เอาอือหืออย่างเดียวเลย มีมีคำอื่นนอกจากอือหือไหม
โอเคครับ
โอเคครับทำไมต้องพูดครับอ่ะ
<laughs>
เอา
ก็อยากพูดพูดไม่ได้หรอ
ก็อยากพูดโอเคโอเคอ่ะ แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
กระเทย
ฮะกระเทยจริงจังปะเนี่ย
อือฮึ
อือหืออ๋อพวกเดียวกันก็ไม่บอก
ทำไมดีจังวะ
เอา ดีดอะไรโอ้โห จะเรียกนายหรือเธอดีเนี่ย
เรียกนายก็ได้
อ๋อเรียกนายก็ได้
อือฮึ
แสดงว่าอยากเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับเหรอ ไม่ไม่อยากเป็นผู้หญิงเหรอ
ครับ ไม่อยากเป็นครับ
เอาจริงจังปะเนี่ย
<laughs>
อ่าเรียกนายก็นายอ่ะ แล้วทำไมนายยังไม่นอนอ่ะ
แล้วทำไมนายยังไม่นอนล่ะ
เอาเรา <laughs> เราถามก่อนไม่ตอบเลย อ่าตอบก่อนก็ได้เราเดี๋ยวเราก็นอนแล้วเนี่ยอีกแป๊บนึง อ่าแล้วนายอ่ะ
อืมเคยนอนแล้วก็เลยไม่นอน
เคยนอนแล้วก็เลยไม่นอน
ครับ
อ๋อต่อไปนี้ก็จะไม่นอนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยโคตรเจ๋งทำได้ไงเนี่ย
มันเป็นความสามารถ
อ๋อเป็นความสามารถ
พิเศษ
เฉพาะบุคคลใช่ไหม
อืม อือฮึ
เฉพาะบุคคลวิปริตเอาล้อเล่นล้อเล่น ไม่นอนจริงเหรอ
นอนใครบ้างจะไม่นอน
นอนกี่โมงอ่ะ
<laughs> มันต้องถามละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาก็อยากรู้ก็ชวนคุยไม่ได้เหรอ
ได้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 
เออแบบชวนคุยกันหน่อยมันเงียบเหงารู้ไหม ไปไปลงแรงกับเราไหมนายอ่ะ
ได้หมด
เฮ้ยสุดยอดไปเลย อันนี้ถามจริงๆเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อืม
สรุปสรุปอยากจะเป็นอะไรฮะบอกบอกเราหน่อย
น่าจะใช่
เราจะได้แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราเป็นกระเทยเธอจะทำไม
อยากอยากสวยไหม
อยากสวยดิ
เฮ้ยอยากสวยเหรอ เราก็อยากนะ
อืม
อันนี้เรียนอยู่หรือทำงานแล้วนะ
เรียนดิ
เรียนอยู่เรียนอยู่ชั้นไหนละ
อยู่มหนึ่ง
มหนึ่งเหรอ
อืม
ทำไมเสียงไปแล้วเนี่ย
นายว่าเราแก่
แต่แต่แต่ก็เสียงหวานอยู่นั่นน่ะ
อ๋อเราดัดจริตนะ
ดัดจริตเหรอไหนขอขอเสียงปกติดิ
เฮ้ย
หุย เฮ้ยแต่มันก็เหมือนผู้หญิงอยู่นะ แล้วแล้วแบบมีมีคนที่แอบชอบไหม
มี
มีเหรอ อยู่อยู่อยู่มไหนมหนึ่งด้วยกันนี้อ่ะ
อืม เปล่าอยู่ปห้า
อยู่ปห้าเอ้าไปชอบเด็กปห้า ไปชอบเด็กปห้าเลยเหรอ
ต่าง ต่างกันแค่สองปีเอง
อ๋อห่างกันแค่สองปีเอง แล้วแบบมาเล่นไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเลยเหรอ
น้องไม่มี มีอยู่
แต่เขานอนแล้ว
เขานอน อืม
เดี๋ยวเราไม่หลับไม่นอนอยู่คนเดียว เราเราเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
เพื่อนเนาะเพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิงเหรอเฮ้ย แนะนำให้เรารู้จักมั้งดิ
ได้ได้ได้
เฮ้ยได้ได้ได้ด้วย สุดยอดไปเลยเราเราเพื่อนน่ารักไหม
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยจริงเหรอนะ
ใช่
จริงหรือเปล่า
จริง
<laughs> จริงๆว่ะ แล้วมีเพื่อนกี่คนเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย
ๆไอ้นายถามลึกจังอะ
เอาก็เราอยากรู้อ่ะ
ถามชื่อพ่อแม่เราเลยด้วยปะ
ไม่เอาหรอกอันนั้นอ่ะ ถามชื่อชื่อนายดีกว่า ชื่อเธอดีกว่าเรียกเธอดีกว่าค่อยเหมาะ แล้วเธออ่ะชื่ออะไร
นายชื่ออะไร
อ้าว เราเราชื่อหมู
นายชื่อหมูเหรอ
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ถ้าหิวให้นึกถึงหมูย่างแต่ถ้าอยากมีคนข้างๆให้นึกถึงเรานะฮั่นแน่ อ้าวเงียบเลยทีนี้
นายเราง่วงนอนอยู่เราตาสว่างเลย
เอา อะไรนะง่วงนอนอยู่แต่ตาสว่าง
อืมนายทำเราขำ
อ๋อทำขำเฮ้ย แสดงว่าชอบอ่ะดิ
นายรู้จักคำว่าขำไหม
อาขำแล้วไง
ก็ขำเฉยๆอ่ะ
เอา
มันต้องมีความชอบหรอก
ไม่ชอบเหรอ
ยังยังไม่ชอบ
อ๋อยังไม่ชอบ ต้องไปเรื่อยๆก่อนถึงจะชอบใช่ไหม
อ่าฮะ
เฮ้ยอาด้วย
นายดูตื่นเต้นจัง
<laughs> ดูตื่นเต้นจัง ใช่เราต้องตื่นตัวตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลารู้ไหม แรกๆเราก็ตื่นเต้นนะแต่พอไปเรียนปุ๊บเราตื่นสายเลย
อืมเหมือนเราเลย
แล้วเธอชื่ออะไร
เราคือ
ชื่อคิดนานซะด้วย
ชื่อแบ็ค
ชื่ออะไรนะชื่อแบงค์
แบ็ค
แบ็คแบ็ค ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเหรอ
yes เท้า
อันนี้คือชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้
อือฮึ
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่น
ที่จริงลุงเราตั้งให้อ่ะ
อ๋อลุงตั้งให้ แล้วแล้วมหนึ่งนี่เรียนยากไหม
ยากดิ
ยาก <laughs> อ๋อยากใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่
อ๋อไม่
ท่องเอ่ยตัวไก่ถึงฮอนกฮูกเขายังท่องไม่จบเลย
อ๋ออันนั้นเราก็ท่องไม่ได้เหมือนกัน แล้ววันนี้จะนอนเช้าไหมเนี่ย
อืม
คิดนานโคตร
ดูก่อน
ดูก่อนโอเค
ถามไปทำไมอ่ะ
เอาก็ถามอยากรู้ไงเดี๋ยวกลัวนอนดึกเงี้ย ไม่อยากให้นอนดึก
ทำไมอ่ะ
เป็นห่วงไงอันนั้น เอาเป็นอะไรเป็นอะไร
นายถ้าสมมุติเรา
อ่ะ
ลงแรงปุ๊บลงตายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ไม่เป็นไรมัน rank silver เอง
นาย เรากลัวนายซีเรียส
เราไม่ซีเรียสนี่ไงบอกอยู่เนี่ย เราไม่ซีเรียสหรอกเราแค่อยากเล่นกับเธอ
อือหือ นายอยากเล่นกับเราจริงๆหรอ
ใช่ทำไมเสียงเปลี่ยนเนี่ย
เราดัดจริตนะ
ดัดจริตที่ไหนออกจะน่ารัก
ใครๆก็พูดอย่างนี้แหละ
อ้าว
ไม่ต้องชมไม่ต้องชม
อ่าไม่ชมก็ได้น่าเกลียดว่ะ ล้อเล่นล้อเล่น อ๋อแสดงว่าไปเล่นกับคนอื่นเขานึกว่าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็เสียงเหมือนนะเสียงใช้ได้เลยนะ
ใช่ปะ
แบบพูดพูดมานานแล้วอ่ะ
เหมาะจะเป็นแฟนนายปะ
เฮ้ย บ้าฟงมาแฟนอะไรเขินนั่นเนี่ยอยู่จังหวัดไหนน่ะ
พัทลุง
พัทลุง
นายอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ขอนแก่น
อุ้ยใกล้ๆกันเลย
เฮ้ยใช่เหรอไม่รู้
นายเราก็อยู่ขอนแก่นนะ
เอ้าไหนบอกพัทลุง
เรารอเล่นเฉยๆที่เราอยู่ขอนแก่น
เนี่ยเธอไม่ชอบบอกความจริงอ่ะคนแบบเนี้ย เฮ้ยสองตัวโอเคเห็นไหม
อ่ะ อือหือ
เรายิงแล้ว เอามันยืนนิ่งม็อบ เราซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปแตก
นายเก่งสุดๆไปเลย
เฮ้ยอย่าชมดิเขินนะ เธอช่วยเราด้วยอีกตัวหนึ่งระวังนะ
ชาร์จเลย
ชาร์จมันเลยเหรอโอเค เธอพูดถึงขนาดนี้ละ เห็นไหม mark ให้แล้ว
ไม่เห็นนะ
mark ให้แล้วเห็นจุดไหมเห็นจุดไหม ยิงสวย
นาย
เฮ้ยนั่นไงเธอ
เนี่ยเห็นยัง
ตั้งไอบอ
เห็นอุ้ยมันอยู่บนหลังคาบนหลังคา บนหลังคา
บนหลังคาบนหลัง เฮ้ยไม่ใช่แค่บนหลังคาเธอ
มันอยู่บนหลังคา
โอ้ my god
ก็มันอยู่บนหลังคา
อะ
มันอยู่ข้างหลังด้วยไง แล้วนอกจากเกมนี้นายเล่นเกมอะไรแล้ว
เล่นอาร์
บ้าง
โอ วี
อะไรอีก
เอาแค่นี้แหละ จะเอาอะไรอีก
ทำไม
เอาทำไม เล่นหลายเกมจังเลย เล่นเกมนี้แหละดีสุดละ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้มาเล่นกับเธอไงอันนี้
นายมีคน
ใช่เหรอ
อือหือ
ถอยมาเร็ว มาหาเรานี่
ในแบบนี้ ในแบบ
เอา
เอ้ยเราบอกแล้วว่ามีคน
เฮ้ยใจเย็น
นายไม่เชื่อเรา
เชื่อสิเชื่อ
นายไม่เชื่อเรา
หมอบ
นายไม่
มีอีกไหมมีอีกไหมมีมีอีกมีอีกมีอีก
นายเรา ยิงต้องแปดสิบแปดนัดอ่ะ นี่นายมันยิงเรา
เออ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 ตายดิวะ
นายมัน
มันไม่ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ
นาย นาย ไอ้มันอยู่ข้างใน
เอ้า
นายมันยิงเรา
เฮ้ยมันยิงโคตรแรง
นาย
ว่าไง
ให้เราเรียกพี่ปะ
เรียกทำไมอ่ะ
เอาเราเป็นน้องนายอะ
ไม่อยากเป็นแค่พี่น้องงั้นนะ
อยากเป็นที่รักเขาเหรอ
เฮ้ย อย่าพูดดีเขิน
นายเวลาอยู่โรงเรียนนายพูดมากใช่ปะ
ใช่ไม่พูดดิอยู่โรงเรียนเราเงียบสงบตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี
มีคน
ไหน
ข้างหลัง
อย่าหันไปมอง ตามมานี่รีบวิ่งมา วิ่งช้าตายนะวิ่งช้าตายนะ
นาย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรฮะ ทำไมชอบเงียบฮะ
ก็เราไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
พูดคำว่ารักก็ได้หันนะ
เนี่ยนายก็พูดเล่นอย่างเงี้ยตลอดเลย
อ้าว ใครบอกว่าพูดเล่นพูดจริง
ไม่ต้องเลย
<laughs> ไม่ต้องเลยด้วยนะ อ่ะอันนี้ถามจริงแบบรู้รู้จักตัวเองตอนอายุเท่าไหร่
จะอยู่บนท้องแม่
เอ้า ก็ก็อยากรู้ไงแบบว่าอันนี้
เอาเราเล่น
<laughs> เป็นแบบกรณีศึกษาไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้หรอก
เอ้า
ไม่ได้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 ถามมาถามมาอยากตอบแล้วเหรอ
ก็แค่ถามว่ารู้ตัวเองรู้ตัวเองเนี่ยตอนไหนตอนอายุเท่าไหร่
ก็ตอนอยู่มหนึ่งนี่แหละ
เอ้าเพิ่งรู้เหรอ
ใช่
อ๋อตอนปห้าปหกคือยังแบบเป็นชายอยู่
ใช่ พอมาหนึ่งปุ๊บ
<laughs> มันมัน
เจอเพื่อนคนหนึ่งไงมันแบบมันเข้ามาใหม่ ก็แบบหล่อมาก
อ่า หลงมากหลงผู้ชาย
ก็เลย ยังนี่นายชอบขัดเราอะ
อ๋อโอเคโทษโทษอ่าต่อต่อต่อ
ถึงไหนแล้วนะ
ถึงแบบมีผู้ชายหล่อมาก
ใช่หล่อมากใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันหล่อว่ะ
แล้วไหนว่าชอบน้องปห้า
ยัง
<laughs> โอเคโอเคต่อต่อ
นายชอบขัดเราอีกแล้วอ่ะ
อ่าต่อต่อตั้งอ่ารู้สึกว่ามันหล่อมาก
ใช่ แล้วเราก็ได้นั่งใกล้มัน
อืม
เราก็นั่งจ้องมัน
อืม
ใช่เราก็หัวใจเต้น
เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
อ๋อจบสักที แล้วเธอเล่นกับเราเธอหัวใจเต้นแรงไหม
เรารำคาญเรารำคาญเรารำคาญ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มีคนยิงเรา
ระบุตำแหน่งหน่อยอ๋อเห็นละหลบไปเด้อ
นะ ไม่เห็นหรอก
อืมเข้าไปดอกหนึ่ง
นายมัน
หลบไปก่อนหลบไปก่อนเรายิงอยู่ถ้ามันโผล่มา อืม
เป็นไงนาย
เรายิงเข้าไปตัวละนัดแต่ว่าเดี๋ยวนะ
นายเห็น เรามีเรามีเรามี
เฮ้ยมันลงมาแล้ว มาร์กแล้วเห็นไหมเห็นไหม
มันมัน ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อืมเห็นก็บ้าละ
อืมบนป้อมหมอบครับบนป้อมหมอบ เธอเธอถอยมาเรา cover ไม่ได้ถ้าเธอไปตรงนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเรายิงไม่ถึงไงเฮ้ย
นายมัน
เห็นอยู่มันมันหมอบไปแล้วเอา
มันแบบ
เธอตรงตรงนั้น cover ได้
มันมันไม่ได้หมอบ
เธอ
นาย
อะ
นาย
เฮ้ย
อย่างเซียน
โคตรเก่ง เฮ้ยปืนโปรด
โปรดอะไรอ่ะ
ปืนโปรดไงปืนเราชอบ เอส เค เอส
ทำไมถึงชอบอ่ะ
เอา มันยิงแรงดี
ชอบมันเพราะอะไร ชอบมันตรงไหนอ่ะไอ้นายมันยิง
ชอบมันต <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้บนป้อมอีกแล้วล่ะ
นายบน บนโพมบนโพม
ทำไมพวกนี้มันชอบแบบว่าแอบ
ใช่ใช่ใช่
มาเด้
เออเอามาอะไร
เฮ้ย
นายมันมาแล้ว
มันมีทั้งสองคนนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายเด้อ